ผมหลุดเหรอเพื่อน เติม UC เกม PUBG Mobile สุดคุ้มได้ที่วิสาทเกมมิ่ง
ผมเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เพื่อน ผมค่อยตามไปนะ
ขอได้ไหม ก็ มันมีคนลงตรงนี้ใช่ปะคนหนึ่ง บัตรเหรอ ขอบคุณครับผม ข้างล่างมีคนเหรอ
Watch out!
เพลิน M4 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 M4
What's up bro ไนทราย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เออ ข้างหน้า
Watch out!
เห็นเจอผมแล้วเปล่าเนี่ย ถ้าเห็นคือซวยเลยนะ
Watch out!
ไม่ต้องเล่นครับ
I need a scope.
เฮ้ย
ทำไมมี พูดตาม
เป็นไปได้จะได้ อ้าวนายก็เพิ่งน็อกเนี่ย <coughs> ยิงไปตั้งเยอะ ไอตัวไม่น่าน็อกน็อกเฉย แต่ฟัก
มันอยู่ไหนวะเพื่อนที่เพื่อนยิงตาย ผมอยากได้ของ
อยู่ข้างล่างมาผมพาไปไปไหน อยู่คนละทิศเลย หลังต้นไม้ตรง นี้ หลังหินก้อน โน้นอีก แล้วก็ตรงนี้
หมายถึงอะไรฮะ
ส่วนตัวข้างบนอยู่ข้างบน
คนเหรอครับ
ไม่ mark ของ mark กล่องให้เพื่อน
เออ
เพื่อนจะเก็บของ
ได้ละได้แล้วเพื่อน
โอเค
ได้แล้วครับขอบคุณครับ
ไม่มีอะไรเหลือ
นะครับจีจะรับเป๊ปซี่หรือโค้กเข้ามาเป็นสปอนนะแต่กินโค้ก เอาเป็นน้ำอัดลมแทนเครื่องดื่ม ชูกำลัง
มี airdrop สองลูกวะเพื่อน
เดี๋ยวเพื่อน ก้าวก้าวสั้นๆหน่อยก็ได้มันโอ้
ไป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 
เร็วเกิน
ไกลมากเพื่อนหลังเขาเลย
เห็นตัวยังครับผมไม่เห็นตัวทีม
ไม่เห็นไม่เห็น ผมหลุดเหรอเพื่อนผมหลุดใช่ไหม เฮ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย <laughs> The fuck โอ๊ยไม่น่ามาเลย นี่มัน หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน เพื่อนมีสโมกเยอะๆไหมอะ ไม่กล้าไปดิมีสโมกไหมปลาเยอะๆเลยข้างหลังอะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไอพวกงู อ้าวประตูแตก ล้ำหน้า
ที่หลังเข้าอ่ะ
เอาหลังก่อนก็ได้
ไม่ทันเลยเว้ยนี่อยู่ติดกับผมอยู่นะตัวหนึ่งเนี่ยตรงหินเนี่ย
Marked a location.
เนี่ยหินนี่เลยตัวหนึ่งติดเลย ผมจะลุกขึ้นไม่ได้เลยเนี่ย โอ้โยนระเบิดมาหากูละ โอ้ย ถึงบอกไม่ถึง โดนที่หนึ่งอีก
ระวังเด้อ
โอ้โหหน้าเราก็มี
ขอบคุณครับผม
ล้อมหน้าล้อมหลังเลยวะ
นอนไว้เพื่อน
มันได้หมดเลยกูเอง นอนไว้นอนไว้นอนอยู่นอน
นอนแล้วบอกตำแหน่งผมอะ
Marked a location.
เนี่ยตรงนี้อันหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่งรู้สึกว่า
เฮ้ย ข้างหลังก็มีเหรอ
Marked a location.
เนี่ย มีมันวิ่งไปสองตัวอยู่ฝั่งนั้นนะเนี่ยแล้วก็อยู่หลังผมนี่ตัว
โอ้ย
เนี่ยที่ยิงอยู่เนี่ยหลังผมเลย เนี่ยที่ยิงอยู่เนี่ยหลังผม ลุกขึ้นไม่ได้ผม หินนี้ไม่น่าหินข้างหน้าน่ะ
Marked a location.
ผมมากอยู่ นี่สโมกใครข้างหลังผมเนี่ยฝั่งเนี้ย
Enemies ahead!
สโมกใครครับผมเบอร์2อ่ะ
อาการลั่น โอ้ยหมอกลงเหรอ
อ๋อเห็นแล้ววิ่งอยู่
ตรงไหน
เออ เอาดิมึง อ้าวนัด ไปดิ
มีแต่ มีแต่งูอะเพื่อน
นี่น็อกสองหินนี้หินนี้หินนี้น็อกหินนี้น็อก
Marked a location.
ผมมองไม่เห็นอะ
เออ โอ้มีอีกข้างบน สัตว์
<laughs> ผมรอหมอกก่อนแล้วกัน เล่นไม่ได้
เออทีนี้ตายครับผมทีนี้หมด <laughs> สามตัว
นะ
บนเขาบนเขาบนเขามี โน่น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 เห็นแล้ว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 
Marked a location.
นี่นี่นี่ เออโดนดูเหยียด ไม่แตกว่ะหมวกเป็ดพี่หมวกเป็ด ลงมาสามตัวพี่เห็นสามตัวหน้าหินล่างนี้สองตัว
Marked a location.
โอเคเปล่ามีใครได้ยินผมป่ะ
ได้ยินได้ยินฮะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เอาตัวรอดอยู่
<laughs> อยู่ในวงอยู่ครับผมอยู่ในวงอยู่ ที่เห็นสามตัวหน้าบนเขา
หลังหมดแล้วใช่ไหม
ข้างหลังไม่รู้
ครับ
ใช่ใช่
ผมกลัวหลังเข้าเนี่ย
ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ฝั่ง
Marked a location.
นี้ ฝั่งนี้หินนั่นตัวหนึ่งแล้วก็หินล่างหน่อยนั้นสองตัว ขอหัวสักเม็ดดิขอหัวสักเม็ดดิ
อื้อ
ขอหัวสักเม็ดดิ
สวย
น็อกน็อกน็อก หินบนน็อกนะเพื่อนหินบนน็อก หินบนน็อก
มันไม่เห็นเพื่อนมันเห็นผมได้ไงวะเนี่ย
วิ่งไปชุบเพื่อน วิ่งไปชุบเพื่อนวิ่งไปชุบเพื่อนน็อกดิน็อกดิวิ่งไปชุบเพื่อน
อ้าว
เดี๋ยวอีกตัวนึงอีกตัวนึงตัวนึงอยู่ไหนมึงขึ้นดิ
เอา เอาไง
ขึ้นขึ้นมา
เราจะขึ้นไปไหมเนี่ย
เดี๋ยวก่อน อันนี้ซ้ำนี่ซ้ำหมดไหมเพื่อนหมดไหมหมดไหมเพื่อนเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองไม่พูดไม่จาข้างบนเพื่อนข้างบน ข้างบนเพื่อน เพื่อนโดนแน่เลยผมว่า นั่นไงผมว่าแล้ว
เฮ้ยเพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว
นี่นี่นี่หินนี่หินนี่
Marked a location.
ตัวทีตัวทีเพื่อนไม่ทัน น็อกไว้น็อกไว้น็อกไว้
โอ้ยหมด หมดแล้ว
หมดใช่ไหม
หมดหมดหมด
โอเคขอบคุณครับ ตัวทีเบอร์สองสองสองเพื่อนสองสอง จะได้กินไข่ไหมเนี่ย เบอร์สองรีบนั่นแต่ผมไม่เห็นไงตัวที่สามอยู่ตรงไหนเมื่อกี้ผมเห็นแค่สามตัวที่วิ่งลงไง มันโคบอยู่ข้างบนตัวหนึ่งผมไม่เห็น
ไอ้สองตัวนี้อยู่ไหนเหอะ
อะไรนะฮะ
เหลือสองคน
นั่นแหละ เราต้องค่อยๆค่อยๆไป ผมเล่นไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่ผมไม่วิ่งเข้าไปหามัน
อ๋อ sniper เหรอฮะ
นะ sniper พอได้อยู่ อย่าให้ผมจับเอดับนะ
เล่นระยะไกลใช่ไหม
ใช่ใช่ เพราะว่าเหมือนกับเพื่อนลง bootcamp เมื่อกี้เหมือนกับมันมาแบบรอบตัวผมเอาไม่ทันครับผม ผมก็เลย ยอมถอยไปฟาร์มก่อนเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนอนอยู่ข้างบนนอนอยู่ข้างบนนอนอยู่ข้างบน
ยิงเลยยิงเลย
นอนอยู่ข้างบนเห็นไหมเห็นไหม
ไม่เห็น
เห็นไหมคลานอยู่คลานอยู่
Marked a location.
เพื่อนเห็นไหม
ผมไม่เห็น
ผมเปิดนะผมเปิดนะ
ยิงเลยยิงเลย
ผมเปิดนะผมเปิดนะเปิดนะ
ผมดักอยู่หน้าวง
โอ้ตายเลยตัวนี้สัตว์
อื้อ เหลือตัวเดียว
มึงพลาดอะไรแบบนั้นนะโง่ยิ่งหายคลานลงแบบนั้น เหลือตัวเดียวครับผม จะได้กินไข่แล้ว ตัวเดียวมันอยู่เขาโน้นไหมครับเพื่อนเขาฝั่ง บูทแคมป์ ฮัลโหลเห็นแล้วเห็นแล้วเพื่อนเห็นแล้วเพื่อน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 
ฮะฮะ
Marked a location.
เพื่อนเพื่อน เห็นยัง
ไหนอะไม่เห็น
ต้นไม้ต้นไม้นอก เอาดิเอามันดิเดี๋ยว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  โอ้ย
<laughs> ไม่โดนเพื่อน
โอ้ย
โอเค
ตายวงแน่
ตายวง ทำไมเพื่อนตาดีจังวะ
ไม่โดน สุดยอดเลยอะ ไม่มันเอวตัวจะยิงเราพอดีไงเราโดน
อ๋อ สุดยอดเพื่อนสุดยอด